เปิดคลิปสองสามีภรรยาสั่งยำกินแต่ไม่จ่ายก่อนจะหยิบมือถือของทางร้านหลบหนีไป เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ นางสาวประภาพรสวัสดิ์ศรีอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าของร้านยำในซอยหนองเตาเหล็กตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีนำภาพวงจรปิดของทางร้านมาแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีว่ามีชายหญิงสองคนเข้ามาสั่งอาหารที่ร้านกินไม่จ่ายตังค์แล้วยังหยิบโทรศัพท์มือถือของทางร้านไปอีกด้วยโดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพมีลูกค้าเป็นชายสวมเสื้อแขนยาวสีดำสวมแมสสีดำและผู้หญิงสวมเสื้อกันหนาวแขนยาวสีเทาทั้งสองขี่รถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีแดงดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดหน้าร้านเข้ามาสั่งยำรวมนั่งทานในร้านหนึ่งจานราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมน้ำอัดลมหนึ่งขวดราคายี่สิบบาทรวมเป็นเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจากนั้นก็ให้ตนคิดเงินแต่บอกว่าลืมกระเป๋าเงินก่อนที่ผู้หญิงจะเดินออกไปเอากระเป๋าเงินที่รถจากนั้นทั้งสองก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเมื่อตนตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านพบว่าลูกค้าผู้ชายหยิบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo รุ่น เอ หนึ่งหก สีบรอนซ์จำนวนหนึ่งเครื่องราคา เก้าพันสองร้อย บาทที่วางอยู่ภายในร้านหลบหนีไปด้วยเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สืบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เขามาขอซื้อยำ ทะเลเดือดไอ้ยำไอ้ทะเลรวมทำ
ไม่เอาแมสลงก็ได้
ทำให้แม่ได้ไหมเขาว่าเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้ทีนี้เขาบอกว่าแม่บอกว่านั่งข้างนอกได้ไหมเขาบอกว่าไม่ขอเขานั่งข้างใน
อ่า
อืม
แม่ก็เลยให้เขามานั่งข้างใน แม่ก็
เขามากันกี่คน
สองคนค่ะ
เอารถอะไรมา
มอไซค์
อ่า
มอไซค์เอ็ม
แล้วไงต่อครับ
ทีนี้เขาก็นั่งแม่ก็ทำยำให้เขากินกินพอกินเสร็จสักพักเขาก็เดินเดินออกไปบอกบอกน้องผู้หญิงว่าบอกให้เช็คตังค์ แม่จะปิดร้านแล้วมันดึกแล้วแม่ก็ว่าอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าโอ๊ยผมลืมกระเป๋าตังค์แม่
อืม
เขาคุยกันว่าลืมกระเป๋าตังค์เขาบอกว่าเขาก็ใช้ให้เมียเขาน่ะออกไปเอากระเป๋าตังค์มา แล้วทีนี้ ไอ้ น้องผู้ชายก็นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนูก็บอกว่าหนูก็กลัวใช่ไหมกลัวเขาบีบคอหนูใช่ไหมหนูก็บอกว่าออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอกก่อน ไปรอข้างนอกแม่ว่าอย่างนี้ทีนี้เขาก็ขึ้นรถไปกับแฟนเขาหายไปเลยไม่มาเท่าทุกวันนี้